สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือ2นะครับนะฮะตามที่แจ้งเอาไว้นะครับจากคลิปที่แล้วนะฮะวันนี้ผมมีรถนะครับเป็นตัว Camry ปี 2018 ปลายปีนะครับนะฮะมานำเสนอนะครับผมนะฮะโฉมนี้เนี่ยเป็นโฉมปีปัจจุบันเลยนะครับผมนะฮะอย่างที่บอกเอาไว้นะครับช่องของผมจะเป็นช่องรถ Camry มือ2นะฮะรับเฉพาะการรีวิวเฉพาะ Camry เท่านั้นนะครับผม Camry เท่านั้นนะฮะทุกคันที่เกี่ยวกับ Camry นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมนะครับแล้วก็เป็นรถที่ มีจำหน่ายนะครับอยู่ในบริษัทเพชรยนต์นะครับผมนะฮะบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่ ซอยศรีไทย 68 แยก 1 นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมนะฮะตั้งอยู่แถวย่านมีนบุรีเลยนะครับย่านแห่งการค้านะครับแล้วก็ รถเยอะๆเลยนะครับนะฮะรถของเรามีสต็อกมากกว่า 400 คันนะครับผมใครที่กำลังมองหารถไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งกระบะหรือว่ารถตู้นะครับของเราเป็นแหล่งรวมศูนย์รถยนต์นะที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับผมนะฮะสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดกับผมเข้ามาได้นะครับที่ 093 269 9898 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะตัวนี้เป็นตัว Camry นะครับ 2.0G นะครับปี 2018 นะฮะ เป็นโฉมปลายปีแล้วนะครับนะแล้วก็เป็นโฉมที่ เป็นโฉมปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับกระจังหน้าอย่างนี้เลยนะฮะ สังเกตง่ายๆครับนะรถ Camry นะฮะตัวโฉมใหม่นะครับผมจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะสีเดียวกับตัวรถนะครับที่เป็นกระจังหน้านะฮะด้านหน้านะครับถ้าเป็นตัวโฉมเก่านะจะเป็นโครเมียมนะครับนะฮะแล้วก็กระจังหน้าตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับใหญ่มากนะฮะสีเป็น no black นะฮะอย่างนี้เลยนะครับออก สีเทาๆด้วยนะครับผม นะฮะ ไฟเนี่ยเป็น daytime running light นะครับแล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านในนะครับตัว daytime จะวิ่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม อ่ะนี่ครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับไฟจะสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ มีไฟสปอตไลท์ให้นะครับในส่วนของด้านล่างนะครับด้านล่างมีไฟสปอตไลท์ให้ นะครับ กระจังหน้าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมโลโก้โตโยต้านะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับ คันนี้เนื่องจากรายละเอียดค่อนข้างเยอะๆนะครับผมพยายามจะรีวิวให้ครบทุกส่วนเลยนะครับผมนะ ยางนะครับเป็นปี 2023 นะครับขนาดล้อ 16 นิ้วนะครับผม นะฮะ ขนาดเดิมโรงงานเลยนะครับ 16 นิ้ว มาพร้อมกับ Bridgestone นะครับ Turanza ยางนิ่งๆ เงียบๆกันเลยนะครับ นะได้ยางปีนี้ไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ คิ้วขอบประตูนะครับที่เป็นโครเมียมมาเลยนะครับนะฮะตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะสีดำเนี่ย ส่วนมากในการเก็บรายละเอียดนะครับ ที่อื่นอาจจะทำสีมาบ้างอะไรบ้างนะครับ ของที่นี่เราจะเก็บน้อยมากนะครับ ซึ่งคันนี้ไม่ได้เก็บเลย นะฮะคันนี้ไม่ได้เก็บสีเลยนะฮะจะใช้เป็นวิธีการขัดตกแต่งเอานะครับผมขัดสีนะฮะโดยเฉพาะสีดำเนี่ยการขัดเราจะขัดกับเครื่องDA นะครับหรือว่า Dual Action นะครับเครื่อง DA เนี่ยมันจะขัดแล้วก็ลบรอยพวกโฮโลแกรมออกได้นะครับ ไม่เหมือนกับเป็นการขัดด้วยเครื่องโรตารี่นะครับเครื่องโรตารี่จะลบรอยขนแมวไม่ได้นะครับ เราจะขัดด้วยเครื่อง DA นะครับถึงจะลบรอยขนแมวออกได้นะครับคันนี้จะไม่มีโฮโลแกรมให้เห็นเลยนะครับ นะด้านหลังตัวท้ายนะครับ เนี่ยตัว Camry นะฮะจะไม่มีคำว่า Toyota เลยนะครับแล้วก็ตัว 2.0 นะครับผมให้ดูรอบๆก่อนเนาะ นะคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ ถอยไว้ 4 จุดนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับ อ่ะกระจกเดิมๆครับ Toyota ปั๊ม Toyota นะครับ ทุกบานเลยนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้นะครับ แล้วก็แต่ละกระจกมองข้างเนี่ยสองฝั่งเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่า BSM นะครับ Blind Spot Monitor นะครับ ป้องกันจุดอับที่เรามองไม่เห็นเนาะเวลามอไซค์มาข้างหลังเนี่ยครับมาใกล้ๆตัวรถนะครับมันจะแจ้งเตือนนะครับเป็นไฟแว๊บๆๆๆให้เห็นนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อ่ะมาต่อกันที่ภายในนะครับ ผมจะพยายามรีวิวให้ กระชับที่สุดแล้วก็ครบถ้วนนะครับนะฮะภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ทรงเป็นออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดหน่อยนะครับทางที่ คันนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับในแนวผู้บริหารแต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งในแนวในเรื่องของความสปอร์ตเข้ามาในตัวรถด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ พวงมาลัย multifunction แล้วก็ฝั่งซ้ายควบคุมระบบเสียงนะครับฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวเป็น cruise control มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวควบคุมแดชบอร์ดนะครับ นะฮะของมาตรวัดต่างๆนะครับผม นะฮะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพยายามรีวิวเข้าไปข้างในนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวดูข้างนอกก่อนนะฮะ ฝั่ง ด้านขวานะครับ ประตูด้านขวา ก็จะมี memory นะครับที่เป็นการจดจำของ ตำแหน่งการนั่งของ แต่ละคนที่ใช้รถนะครับ อย่างเช่นไม่ว่าจะพ่อหรือจะแม่นะครับ หรือว่าจะมีกี่คนในครอบครัว ก็สามารถเซตตำแหน่งตรงนี้ได้ 2ตำแหน่งนะครับนะฮะโดยที่เวลาเรานั่งไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งปรับกระจกมองข้าง ปรับ กระจกมองหลังนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เราเซตเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีการตัวปรับกระจกซ้ายขวานะครับพับกระจก central lock แล้วก็กระจกขึ้นลงนะครับ เป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ scuff plate นะครับสวยๆเลยนะครับตรา Camry เบาะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกปรับพนักพิง แล้วก็ ดันหลังนะครับพูดง่ายๆเลยก็คือตัวดันหลังนะครับ เลเบลนะครับมีครบ 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ไม่ใช่ 3 ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นในศูนย์บริการแห่งแห่งหนึ่งนะครับ นะฮะก็มีตัวบอกลมยางนะครับ ดูถึงตัวน็อตไปด้วยก็ได้นะครับ ดูถึงน็อตเลยนะฮะน็อตเดิมๆเลยครับผม ให้เห็นเลย นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีถอดไม่มีขันนะครับ มาต่อกันด้านหลังครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับผม นะครับ ด้านหลังก็จะมีม่านนะครับ มีม่าน นะฮะมีม่านให้ นี่ตัวนี้นะครับ ใช้วิธีดึงนะครับปุ๊บ ก็ค่อนข้างช่วยได้เยอะนะครับสำหรับอากาศเมืองไทยแล้วก็แสงของเมืองไทยนะเวลาออกแดดนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะฮะก็ จะเดินได้ด้วยสีส้ม นะฮะ แล้วก็ตกแต่งเป็นเขาเรียกเป็นลายไม้นะครับ ผมว่าเป็นลายไม้นะ คล้ายๆลายไม้เลยนะออกสีดำๆหน่อยนะครับ เบาะหลังนะครับ ก็อยู่ในสภาพตึงๆเลยนะครับผมเนี่ยกดไปก็มีการคืนตัวปกติเลยนะครับ นะฮะไม่ยับนะฮะ ผู้โดยสารตอนหลังก็ นั่งจะประมาณสัก3คนนะครับสบายๆ นะ ประมาณนี้แล้วก็ ตัว ด้านหลังนะครับก็จะมีม่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะก็ม่านก็จะลงให้นะครับ นอกนั้นก็จะมีตัวคาร์ซีท นะฮะ ไว้สำหรับ ใส่คาร์ซีทของเด็กนะครับ นะเข้าไปด้วยทั้งสองฝั่งได้เลยนะฮะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านล่างจะมีเขาเรียกถาดรองนะครับ ที่เป็นผ้ายางเนาะแล้วก็เป็นขอบกระด้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้หลาย ๆ คันไม่ค่อยมีนะฮะตัวนี้ผมว่าดีนะ เวลาน้ำหกอะไรเงี้ยก็ น้ำจะไม่ไหลนะครับ เทไปที่พรมนะครับเนี่ยจับประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อนปึ๊บ ไฟห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นไฟหลอดเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เพดานเนี่ยรู้สึกจะทำเป็นออกแบบมาคล้ายๆเป็นร่องนะฮะเป็นร่องเลย ก็เพิ่มตำแหน่งในพื้นที่ของ headroom ได้ดีเลยนะครับ คนที่ตัวสูงๆเนี่ยหัวจะไม่ชนเลยครับพื้นที่ก็จะห่างนะครับ แล้วก็พื้นที่ของ legroom ก็น่าจะเหลือๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้นั่งนะ พื้นที่ด้านหน้านะครับ พื้นที่ด้านหน้าไม่มีพรมไม่มีอักขระ นะฮะ ไม่มียันนะครับขอโทษทีไม่มียันไม่มีอักขระเลยนะครับ ไม่แถมเพื่อนร่วมทางแน่นอนนะฮะโอเค ดูน็อตนะครับต่างๆน็อตข้าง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 ฝั่งนี้ อ่ะน็อตประตู นะครับ เดิมๆนะฮะอ่ะไปต่อกันที่ฝาท้ายครับ อ่ะในส่วนของฝาท้ายนะครับ สามารถ เปิดจากรีโมทได้นะครับโดยกดตรงนี้ปุ๊บ นี่เลยนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับสำหรับเวลาเราถือของมาเยอะๆนะครับ เราก็ใส่เปิดตรงนี้เข้าไปได้นะฮะ อ่ะฝาท้ายนะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะ มีเยอะกว้างเลยนะครับ แล้วก็ มีชุดช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กด้วยนะฮะ ชุดช่วยเหลือก็มีบล็อกกันล้อนะครับ แม่แรง นะฮะ จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย อ่ะอันนี้ของในส่วนของ ด้านหลังนะครับผม โอเค อ่ะ คือในส่วนของร่องน้ำด้านหลังเนี่ยก็จะมีพลาสติกนะครับนะฮะ มาปิดเอาไว้นะครับ นะฮะส่วนด้านหลังฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงซีลยางอะไรยังอยู่นะครับผมนี่นะฮะ ซีลยางยังอยู่แสดงว่ารถยังเดิมๆครับยังไม่ถูกชนนะฮะ โอเคผมให้ดูความในเรื่องของความสมบูรณ์ ของตัวรถนะครับ อ่ะมาต่อกันครับ ครับสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงกันนี้นะครับ สามารถเติม น้ำมันที่ต่ำสุดได้ก็เป็นตัว E85 ได้เลยนะครับนะฮะไปถึง 91 นะฮะ อ่ะมาดูฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ นะฝั่งทางด้านซ้ายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆ ใสๆนะครับ อ่ะมีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับในส่วนของด้านหลัง แล้วก็ น็อตนะครับฝั่งทางด้านซ้ายนะครับผมให้ดูประมาณนี้เลยนะครับ เดิมๆนะฮะ มาดูประตูกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีตัวตอกเลเบลไว้นะครับ ในเรื่องของเลขตัวถังนะครับ นะครับผมให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะ อ่ะมาแล้วครับคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Camry นะครับจดทะเบียนเมื่อเดือนธันวานะครับปี 61 นะฮะหรือว่าปี 2018 นะครับปลายปีเลย นะฮะเป็น Camry เครื่องขนาด 1,998 cc หรือ 2.0 นะครับ 167 แรงม้านะครับเลขตัวถัง MB2B นะครับ MB2B M3HK นะครับ M3HK 8040 01113 นะครับ อ่ะก็ดูที่เลเบลได้เลยนะครับตรงกันเป๊ะนะฮะแล้วก็ เลเบลนะครับอยู่ครบ นะครับน็อต นะฮะอ่ะน็อตฝาประตูแล้วก็นะครับในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมี scratch plate นะครับของ Camry ให้นะครับ มาดูกันใกล้ใกล้ๆเลยนะครับ ลายก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็สวยนะฮะสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับลายไม้ ออกแบบมาแปลกๆนะแต่ก็สวยนะครับข้างล่างรู้สึกจะมีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับให้ความ สุนทรี <laughs> นะครับให้ความแบบเป็น Luxury Car เนาะนะครับ อ่ะ โอเคมีที่วางแก้วนะครับใส่เยติได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ เดี๋ยวผมให้ดูตัว charger นะครับ อ่ะ ตัว charger นะครับของโทรศัพท์นะครับก็จะวางอยู่ตรงนี้นะครับ นะสามารถวางโทรศัพท์ได้นะสามารถชาร์จได้นะครับเฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะครับเช่น iPhone Samsung หรือบางรุ่นที่รองรับ การชาร์จด้วย wireless นะครับ โดยที่หากเกิดกรณีที่ลืมสายโทรศัพท์ขึ้นมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับที่นี่มีให้นะในรถสามารถชาร์จในรถได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ มันเปิดไว้เก็บของได้อีก นะครับจากตัว charger เมื่อกี้แหละนะครับ ดึงกลับมาครับก็จะประมาณนี้ เครื่องเล่น นะครับ เครื่องเสียง ค่อนข้างจะ รองรับนะครับระบบสมัยใหม่เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเกียร์ก็ ใช้งานมีการใช้งานมาบ้างนะครับตามอายุของรถนะครับผมมีเบรกโฮมีให้นะครับแล้วก็ตัว เบรกมือนะครับมีให้นะครับประมาณนี้ ตรงกลางก็มีที่เก็บของนะครับก็ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับ นะเก็บของได้รู้สึกใหญ่ๆเลยนะฮะ ตัวชิ้นงานที่เป็น ใกล้ๆกับ ที่พักแขนนะครับจะเห็นได้เป็น เหมือนกับมีเม็ด เมทัลลิกนะครับ เป็นระยิบระยิบยับยับเลยนะฮะประมาณนี้เลยก็สวยดีนะครับออกแบบมาค่อนข้างสวย กระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกตัดแสงออโต้นะครับเป็นกระจกตัดแสงออโต้แล้วนะครับมีมาให้ ก็สะดวกสบายครับแล้วก็ ไฟนะครับ ไฟดวงเล็กนะครับค่อนข้างสว่างเลยนะฮะ แล้วก็ที่เก็บแว่นนะครับ นะฮะ นี้มีไฟ แต่งหน้านะครับนะฮะจากม่านบังแดดมาให้ นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะเปิดไฟดูหน่อยปุ๊บ ติดนะครับ โอเคนะฮะ ผมจะรีวิวค่อนข้างพยายามให้ละเอียดที่สุดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะเปิดสตาร์ทเครื่องให้ดู ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ปุ๊บ เนื่องจาก ไฟจากกล้องนะครับจะเป็นแสงสะท้อนอยู่นะครับ แล้วก็นี่กราฟิกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ กราฟิกจะขึ้นที่หน้าจอ นะฮะแล้วก็ ตัวฝั่งนี้ ปึ๊บ เนี่ย ก็จะมี การแจ้งเตือนหลายๆหลายๆอย่างนะครับผมปิดไฟก่อนอาจจะได้เห็นนะครับ เนี่ย พวก display นะครับการประมวลผลอะไรต่างๆนะครับอย่างตอนนี้เราเปิดประตูอยู่2ฝั่งนะครับกันก็จะโชว์ให้เห็นนะครับ ปึ๊บ เปิดโหมดให้เห็น นะฮะ ก็หลายๆส่วนนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 92,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง นะครับ ระบบนะครับมีมาให้ นะฮะเป็น auto start นะครับ traction control นะครับก็ไม่โฟกัสเลย auto start นะครับ start stop นะฮะแล้วก็ traction control มีมาให้นะครับเปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมัน นะครับ cruise control นะครับมีมาให้ นะฮะแล้วก็ระบบควบคุมเป็นโหมดต่างๆนะครับ นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นในเรื่องของบลูทูธนะครับรับสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็ควบคุมเครื่องเสียง นะฮะส่วนตัวนี้นะครับเนี่ยก็ สามารถควบคุมได้จากพวงมาลัยได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่อยากเปิดเพลงนะเดี๋ยวมันจะเป็นลิขสิทธิ์ นะครับ แอร์นะครับก็แยกซ้ายขวานะครับ นะฮะแยกซ้ายขวาได้เลยก็ค่อนข้างฉ่ำอยู่นะแล้วก็มีไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ เนี่ย ไฟที่แอร์มันก็จะขึ้นที่เกียร์ก็จะขึ้นประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเกียร์ถอยหลัง นะฮะก็จะมีกล้องนะครับ กล้องประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างชัดอยู่นะครับ เราหมุนพวงมาลัยนะฮะ ไม่ได้หมุนตามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ไฟถอยเราจะเห็นถึงด้านหลังเลยนะครับ ปุ๊บ คือเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งเนี้ยนะครับ อย่าดูม่านหลังนะ ผมกดไฟถอยปุ๊บกดถอย ม่านก็จะยุบตัวลงนะครับนะฮะให้เรามองเห็นในส่วนของด้านหลังนะ ปุ๊บถอย จอดครับผมม่านก็ขึ้นมาให้นะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับสำหรับตัว Camry 2.0 คันนี้นะครับปี 2018 ครับมาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องคันนี้เป็นตัว 2.0 ลิตรนะครับผมนะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างจะ สะอาดนะครับ แล้วก็ไม่มีพวกน้ำมันไหลเยิ้มเนาะนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ บางจุดนะครับที่เป็นจุดป้ายแต้มสีนะครับจากโรงงานก็ยังอยู่เลยนะครับดูหัว โช้คนะครับแล้วก็น็อตยึดหัวโช้คนะครับเบ้าโช้คนะครับ ในส่วนของ น็อตฝากระโปรงนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวโฟกัสให้ดูปึ๊บ นะครับเดิมๆเลยสภาพเดิมๆตัวนี้ได้ค้ำโช้ค ค้ำฝากระโปรงที่เป็นโช้คมาจากโรงงานด้วยนะครับ ให้ดูเลยนะครับก็จะ มีเลเบลนะครับสองจุดนะครับสำหรับฝากระโปรง แล้วก็ อันนี้ นะครับ ซีลนะครับยังอยู่นะครับ แสดงว่ารถยังไม่เคยเปลี่ยนฝานะครับ หรือว่ายังไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ปึ๊บ ดูกันละเอียดละเอียดเลยนะครับ นะเบ้าโช้คนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ แคมรี่นะครับรุ่นหลังๆก็จะมีตัวพลาสติกนะครับเข้ามาค่อนข้าง มีส่วนเข้ามาในส่วนของห้องเครื่องนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็การแกะอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับผมนะฮะ ตรงนี้นะครับ ดูข้างล่างนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของของเหลวนะฮะเดี๋ยวนี้หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการบำรุงรักษาของเหลวเนี่ยผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันครับToyota Camry คันนี้นะครับเป็นปี 2018 นะครับปลายปีนะครับแล้วก็เป็นเครื่อง 2.0G นะครับตัวนี้ออกห้างตอนนั้นประมาณ 1.4 ล้านนะครับแต่เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 869,000 บาทนะครับ 869,000 บาทประหยัดไปประมาณ 600,000 นะครับแต่ได้คุณภาพรถป้ายแดงเลยจริงๆนะครับ การใช้งาน 90,000 โลนะครับยังไม่ถึงแสนโลนะครับผมนะฮะใครที่สนใจนะครับอยากได้รถราคาที่ ไม่ถึงป้ายแดงนะครับไม่อยากจ่ายแพงนะครับแต่ก็ได้คุณภาพที่สามารถเอื้อมถึงได้นะครับแล้วก็ราคาที่สามารถผ่อนได้นะครับประกอบกับ รถ Camry เนี่ยเป็นรถในระดับ D segment นะครับเป็นรถใหญ่สไตล์ผู้บริหารนะครับ แอบ มี ตัวสปอร์ตมาให้เล่นนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างเช่นเกียร์นะฮะตัวเกียร์แล้วก็รูปทรงนะครับนะฮะก็จะเว้านะฮะ ลู่ลมนะฮะสวยเลยนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างสวยเหมาะกับหลัก ลมหลักกลศาสตร์นะครับ ที่เขาเรียกนะครับผมนะฮะ เขาเรียกอากาศกลศาสตร์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สีดำสวยเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยเราขัดด้วยเครื่อง DA นะครับ เราไม่ได้ขัดกับเครื่องโรตารี่นะครับ ซึ่งในวงการของ การบำรุงรักษาสีรถยนต์เนี่ยถ้าบอกว่าเครื่อง DA เนี่ยก็จะรู้กันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยขัดแล้วเนี่ยจะไม่เป็นรอยโฮโลแกรมนะครับ จะไม่ทิ้งโฮโลแกรมขึ้นมานะครับ จะสวยเนียนกริบเหมือนรถเคลือบแก้วเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Camry มือ2นะครับ ใครที่ กำลังมองหารถตัว Camry อยู่นะครับนะฮะ เข้ามาดูที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะครับที่นี่เรามี Camry เยอะมากมายเลยนะครับ หลายๆคันเลย มีประมาณเกือบ 20 คันนะครับ แล้วก็ตั้งแต่รุ่นตอนนี้ที่มีก็จะมีประมาณรุ่นปี 12 13 ขึ้นมานะครับ จนถึงปีประมาณเนี้ยนะครับ 19 20 นะครับก็มีมาแล้วนะครับผมนะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับอย่าเพิ่ง ไปตัดสินใจกับที่อื่นนะครับ มาดูที่นี่ก่อนได้เลยนะครับผมนะฮะ สุดท้ายก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับ ทั้งอาชีพอิสระนะครับพนักงานบริษัทนะครับข้าราชการนะครับ แล้วก็ ขอให้มีแค่อาชีพชัดเจนรายได้แน่นอนนะครับนะฮะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 15,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอแค่รายได้เป็น2เท่าของค่างวดก็พอนะครับผมแล้วก็ถ้าลูกค้าเครดิตดีผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับนะฮะ แล้วก็สุดเลยก็คือภายในวันที่ 15 กันยายนนี้นะครับสำหรับดอกเบี้ย 2.59 นะครับ ใครที่กำลังมองหารถอยู่นะฮะและอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ภายใน 15 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ ก็เข้ามาเซ็นสัญญาแล้วก็เสียบบัตรนะครับเช็คเครดิตกันได้เลยที่นี่ที่บริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะครับ ท้ายสุดเลยนะครับสำหรับดอกเบี้ยตรงนี้นะฮะมาปลายปีแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามช่อง Camry มือ 2 ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะฮะรับรองว่าท่านจะได้รับทราบได้รับชมนะครับ Camry นะครับเท่านั้นนะผมบอกว่า Camry เท่านั้นเลยนะไม่มีรุ่นอื่นมาปนนะครับ นะฮะไม่มี Vios ไม่มี Altis มาปนแน่นอนนะครับ ผมจะรีวิว Camry เท่านั้นนะครับ นะฮะ มาให้ได้รับชมกันนะครับผมนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับผมโอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ทีเด็ดนะฮะติดตามไว้เลยนะครับทีเด็ดแน่นอนฮะตัวนี้ผมมี Extremo อยู่คันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับผมนะฮะ Extremo สีขาวนะฮะเป็นปี 2017-18 โฉมนี้แหละครับนะฮะสวยนะฮะเป็นสไตล์ทรงสปอร์ตเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับในช่อง Camry มือ2นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ